สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม TradeX นะครับ วันนี้ผมมีซีรีส์ใหม่ล่าสุดมาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ในซีรีส์นี้ผมจะแชร์ระบบเทรดอย่างง่าย ง่ายขนาดไหน ง่ายขนาดที่ว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ บอกให้หุ่นยนต์เนี่ยมันเทรดแทนเราได้ครับ ซึ่งในคลิปเปิดตัววันนี้ ระบบที่เราใช้เนี่ยจะใช้แท่งเทียนแค่ 2 แท่งเท่านั้นครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอย้อนประวัติศาสตร์ให้ดูนิดนึง ก่อนที่จะมาเป็นซีรีส์ของเรา ขอเริ่มจากในอดีตก่อนนะครับ ในอดีตเนี่ยนักลงทุนครับ เขาจะใช้ระบบการเทรดแบบง่ายๆ เนื่องจากว่าในขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ไม่สามารถสร้าง indicator ที่ซับซ้อนได้ และไม่มีโปรแกรมสร้างกราฟให้ดูแบบสวยๆครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้การดูที่แท่งเทียนเป็นหลัก เช่น ดูที่ราคาเปิด ราคาปิด ราคาสูง ราคาต่ำ แล้วก็ range ของมันครับ และนะครับได้มีนักลงทุนหลายคนได้ประยุกต์ใช้หลักการพื้นฐานเท่านี้แหละ ในการสร้าง indicator ครับ ไม่ว่าจะเป็น Donchian Channel หรือว่า Ichimoku Cloud Indicator เหล่านี้นะครับจะใช้ราคาเปิดราคาปิด อาจจะเป็นราคาเฉลี่ยบ้าง ราคาสูงราคาต่ำ เป็นตัวแปรง่ายๆครับ ที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วย พอเวลาผ่านมาครับ 20-30 ปี มาถึงในยุคปัจจุบัน ในปัจจุบันนะครับ เราสามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือที่เราเรียกว่า coding เนี่ย มาใช้ร่วมกับการเทรดแบบอัตโนมัติได้ ใน TradingView ก็มีครับ โปรแกรมที่เขาใช้มีชื่อว่า PineScript ถ้าเราสามารถเขียนโปรแกรมได้ เราก็สามารถสั่งการคอมพิวเตอร์ได้ครับ ซึ่งนะครับ เวลาเราจะสั่งการคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะต้องมีจุด entry จุด exit stop loss หรือว่า take profit ที่ชัดเจนมาก ๆ เราถึงจะสั่งการมันได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอาในอดีตกับในปัจจุบันผสมกันเนี่ย เราจะได้ Robot Trade System ขึ้นมาครับ นักลงทุนที่เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็น จึงเริ่มต้นที่ระบบเทรดง่ายๆ จากในอดีตก่อน เหมือนกับตัวอย่างในวันนี้ครับ จะเป็นระบบเทรดง่ายๆ ที่มีนักลงทุนคนหนึ่งในอดีตคิดค้นขึ้นมา คนคนนี้นะครับมีชื่อว่าคุณแรลลี่วิลเลียมส์ครับ คุณแรลลี่เนี่ยนะครับเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้น โดยเฉพาะทองคำแล้วก็น้ำมันเนี่ยมามากกว่า 50 ปีครับ เขานะครับเป็นผู้คิดค้น indicator ที่มีชื่อว่า William Percent R ครับ หลายๆ คนนะครับอาจจะเคยใช้ แต่ว่าในช่องของเราเนี่ยยังไม่เคยพาเพื่อนๆไปรู้จักครับ นอกจากนี้นะครับคุณราลี่เนี่ยยังเคยชนะ World Cup Trading ด้วยครับในปี 1987 ซึ่งในการจัดครั้งนั้นนะครับ เขาจะเริ่มต้นด้วยเงิน 10,000 เหรียญ และมีเวลาให้ 1 ปีครับ คุณแรลลี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนเงิน 10,000 นะครับกลายไปเป็นเงิน 1 ล้านได้ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้แชมป์ในการแข่งขันครั้งนั้นไป และนะครับยังมีกลยุทธ์ทีเด็ดยอดฮิตอีกอันหนึ่งที่คุณแรลลี่ชอบใช้ ก็คือ volatility breakout ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับกลยุทธ์นี้ในโอกาสหน้าครับ เรามาดู setup ของคุณแรลลี่กันครับ setup นะครับจะง่ายๆเลยมีแท่งเทียนอยู่เพียง 2 แท่งครับ ทางซ้ายมือนะครับผมให้ว่าเป็นแท่งที่ 1 ทางขวามือเนี่ยเป็นแท่งที่ 2 ครับ โดยนะครับเขามีกฎเกณฑ์ง่ายๆ ดังนี้ 1 นะครับ แท่งเทียนแท่งที่2เนี่ยจะต้องเป็นแท่งเทียนสีแดงครับ หรือนะครับตอนที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็บอกว่ามันจะปิดตัวต่ำกว่าตอนที่มันเปิดตัวครับ ถัดมานะครับแท่งที่ 2 จะต้องเป็น outside bar ของแท่งที่ 1 outside bar เนี่ยมันจะตรงข้ามกับ inside bar outside bar นะครับหลักๆ เราก็จะดูที่จุด high กับจุด low ครับ จุด high ของแท่งที่2นะครับจะต้องสูงกว่าจุด high ของแท่งที่ 1 นั่นก็คือบริเวณนี้ครับ high ของแท่งที่2นะครับสูงกว่า high ของแท่งที่ 1 และนะครับจุด low ครับจุด low ของแท่งที่2เนี่ยก็จะต้องอยู่ต่ำกว่าจุด low ของแท่งที่ 1 มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่ามันมี range ครับที่คลุมอยู่ range ของแท่งที่2เนี่ยมันจะต้องครอบคลุม range ของแท่งที่ 1 ครับ แล้วก็ setup สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแท่งที่2เนาะจะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ตอนที่มันปิดตัวนะครับ มันก็อยู่บริเวณนี้เลยเนาะปิดตัวเป็นขาลงนะครับ อยู่บริเวณเนื้อเทียนทางด้านล่าง จุดเนี้ยของแท่งที่ 2 จะต้องอยู่ต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 นั่นก็คือบริเวณนี้ครับที่เมาส์ผมชี้อยู่ เมื่อเราได้ trade setup ครบ 3 ตัวนี้แล้วนะครับ เราจะสามารถเข้าเทรดได้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูจุด entry หรือว่าจุดเข้าเทรดเนี่ย ผมขอพาไปดู setup รูปแบบต่างๆครับ มีแบบทั้งที่ใช้การได้แล้วก็ใช้การไม่ได้ครับ ถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยเนาะ รูปแบบทั้ง 5 ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ pause วิดีโอได้ครับ แล้วลองดูว่า setup ไหนที่ใช้ได้ แล้วก็ setup ไหนที่ใช้ไม่ได้ และใช้ไม่ได้ด้วยเกณฑ์ข้อไหนครับ ถ้าเพื่อนๆเช็คแล้ว เราไปดูเฉลยกันครับ ทั้ง 5 รูปแบบนะครับ จะมีแท่งเทียน 1 กับแท่งเทียน 2 เนาะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการเรียกชื่อแท่งเทียนของเราครับ setup ที่ 1 นะครับ ทางซ้ายมือสุดเลย ครบทั้ง 3 เกณฑ์ครับ setup นี้นะครับก็คือรูปตัวอย่างที่ผมให้เพื่อนๆดูในสไลด์ที่แล้วครับ ขั้นแรกนะครับ แท่งเทียนแท่งที่ 2 จะต้องเป็นสีแดง มี range นะครับที่เป็น outside bar แล้วก็มันจะต้องปิดตัวนะครับ ต่ำกว่าจุด low ซึ่งก็ผ่านเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อครับ ถัดมานะครับก็คือ setup ที่ 2 setup นี้นะครับถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่เป็น outside bar นี่ไงครับ แท่งเทียนที่ 2 นะครับ มี high เนาะต่ำกว่า high ของแท่งที่ 1 ซึ่งผิดกฎครับ ตามหลักนะครับ มันจะต้องสูงกว่าเพื่อให้เป็น outside bar ครับ Setup ที่ 3 นะครับ ถ้าดูด้วยตาเนี่ยเป็น setup ที่มีโอกาสผิดพลาดมากที่สุดครับ เนื่องจากว่าถ้าดูทุกเกณฑ์เนี่ยมันจะไม่ผ่านเกณฑ์ข้อ 3 ครับ ในเกณฑ์ข้อที่ 3 นะครับ แท่งเทียนแท่งที่2เนี่ยจะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ จุดปิดตัวเนี่ยมันอยู่สูงกว่าจุด low เนาะ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ครบเกณฑ์ก็ไม่สามารถเข้าเทรดได้ครับ ถัดมานะครับ setup ที่ 4 เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมอยู่ๆมีแท่งเทียนสีเขียวโผล่ขึ้นมา พอมันโผล่มาเราไม่ต้องสนใจครับ เราย้อนไปดูเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อของเรา ไม่มีข้อไหนเลยนะครับ ที่พูดถึงแท่งเทียนแท่งที่ 1 ว่าจะต้องเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้น setup นี้ถือว่าผ่านเกณฑ์ทุกข้อครับ ข้อแรกนะครับ แท่งที่ 2 จะต้องเป็นสีแดง ข้อที่ 2 จะต้องเป็น outside bar ซึ่งก็คือ range เนี่ยมันจะต้องครอบคลุม แล้วก็เกณฑ์ข้อที่ 3 ครับ แท่ง 2 เนาะจะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ซึ่งก็ผ่านเกณฑ์ครับ สุดท้ายนะครับ trade setup ที่ 5 เทรดนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ครับ เนื่องจากว่ามันปิดตัวนะครับสูงกว่าจุด low ของแท่งที่ 1 และนะครับมันยังไม่เป็น outside bar ด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้น setup นี้ไม่ผ่านเกณฑ์ 2 ข้อครับ ก็ไม่สามารถใช้การได้ โอเคครับ ถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆน่าจะคล่องในการหา setup ที่ผ่านเกณฑ์ครับ เราไปดูจุด Entry กัน วิธีการ Entry นะครับง่ายมาก เมื่อทั้ง 3 ข้อเนี่ยผ่านเกณฑ์ เราก็จะเข้าซื้อทันทีครับ เราจะเข้าซื้อเมื่อจบแท่งเทียนแท่งที่ 2 หรือนะครับในหลาย ๆ สินทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น forex หรือว่าคริปโต มันก็คือการเปิดตัวของแท่งที่ 3 ครับ พอเราเข้าซื้อนะครับ เราก็จะตั้ง stop loss เนาะ stop loss เนี่ยคุณแรลลี่เขาไม่ได้บอกไว้ว่าให้ตั้งอยู่จุดไหน บางคนนะครับอาจจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าจุดที่เข้าซื้อก็ได้ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะตั้ง stop loss เนี่ยให้มันอยู่ต่ำกว่าจุด low ล่าสุดครับ นั่นก็คืออยู่ต่ำกว่าจุด low ของแท่งที่ 2 นั่นเอง ส่วนจะมากจะน้อยเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเอาได้ครับ และนะครับจุด take profit เนี่ยจะพิเศษกว่าแบบอื่นๆ จะไม่ได้ใช้ reward risk ratio ครับ แต่จะใช้หลักการที่บอกว่าเราจะ take profit เมื่อเราเจอแท่งแรกครับ ที่ปิดตัวแล้วได้กำไร นั่นหมายความว่าถ้าราคานะครับขึ้นแล้วได้กำไรปุ๊บเนี่ยเราจะขายออกเมื่อจบแท่งครับ เราไม่ได้ดูนะครับว่าจะกำไรมากหรือว่ากำไรน้อย แต่ถ้ามันได้กำไรเมื่อจบแท่งเนี่ยเราจะขายออกทันทีครับ ในคลิปนี้นะครับผมมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนี่ยอยู่ทั้งหมด 6 ตัวอย่าง ทั้ง 6 ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ใช้การได้ครับ แต่จะมีอีก 2-3 ตัวอย่างที่ใช้การไม่ได้มาให้เพื่อนๆดูด้วยครับ เราไปเริ่มที่ตัวอย่างแรกกันเลยครับ ตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าราคาเนี่ยเป็นขาลงเนาะเป็นขาลงสั้นๆ เราสามารถสังเกตเห็นได้นะครับ2แท่งเทียนติดกัน เกณฑ์ที่เราใช้นะครับก็ตามนี้เลยเนาะแท่งที่2นะครับจะต้องเป็นแท่งเทียนสีแดง แท่งที่2นะครับจะต้องเป็น outside bar ของแท่งเทียนแท่งที่ 1 ผ่านเกณฑ์เหมือนกันครับ จุด high กับจุด low นะครับคลุมของแท่งที่แล้วเนาะ แล้วก็อันที่3ครับแท่งที่2เนี่ยจะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ปิดตัวบริเวณนี้ครับ low อยู่บริเวณด้านบนเนาะเพราะฉะนั้นมันปิดตัวต่ำกว่า ทั้ง 3 เกณฑ์นะครับก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเตรียมการเข้าซื้อครับ เข้าซื้อเมื่อจบแท่งที่ 2 ก็คือบริเวณนี้เลย ตั้ง stop loss ให้ต่ำกว่า low ที่แล้ว stop loss ของเรานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะต่ำกว่า low ที่แล้วครับ ตัวอย่างนี้ผมตั้งไม่ไกลมาก แต่เพื่อนๆสามารถตั้งไกลกว่านี้ได้ครับ และก็สุดท้ายนะครับ เราจะ take profit เมื่อราคาเนี่ยมันปิดตัว ปิดปุ๊บได้กำไร เราจะ take profit ทันที ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ย พอวันรุ่งขึ้นมาถึงครับ ราคาเปิดตัวบริเวณจุด entry เนาะ มีขึ้นมีลงระหว่างวันครับ ตอนลงมาเนี่ยฉิวเฉียดจะโดน stop loss แต่ก็ไม่โดนครับ ขึ้นไปใหม่นะครับ ไปทำจุด high และสุดท้ายนะครับ ปิดตัวสูงกว่าจุดที่เราเข้าซื้อ จุดนี้เราได้กำไร กำไรนิดหน่อย เราก็จะขายออกครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ยังคล้ายๆเดิมเนาะ เป็นตลาดขาลงมายาวๆครับ เราสังเกตเห็นแท่งเทียนแท่งที่ 1 กับแท่งที่ 2 ขึ้นมา สามารถเข้าเทรด setup ของเราได้ครับ แท่งที่ 2 ต้องเป็นสีแดง โอเค เป็นสีแดงจริงๆครับ แท่งที่2นะครับ ต้องเป็น outside bar อันนี้ง่ายเลยครับ แท่งที่ 1 มีขนาดเล็กมาก แท่งที่2เนี่ย range คลุมไปหมดเลย แล้วก็สุดท้ายครับ แท่งที่ 2 จะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ซึ่งก็ปิดตัวต่ำกว่าจริงๆครับ เพราะฉะนั้นพอมันปิดตัวต่ำกว่า ทั้ง 3 เกณฑ์ก็ผ่านครับ เตรียมตัวเข้าเทรดได้ จุด entry นะครับ เหมือนเดิมเนาะ เราจะเข้าเมื่อจบแท่งเทียนแท่งที่ 2 นั่นก็คือบริเวณนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะตั้ง stop loss เนาะ ซึ่ง stop loss เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ และนะครับเราก็จะรอให้ราคาเนี่ยมันขึ้นไปจนกระทั่งเราได้กำไรครับ พอรอนะครับในวันรุ่งขึ้นเนี่ยราคานะครับมีการขึ้นขึ้นลงลงแต่สุดท้ายนะครับมันก็ปิดตัวในทางบวก พอปิดตัวขึ้น เราก็ขายออกได้กำไรไปครับ ตัวอย่างถัดมานะครับจะกลับกันบ้างเนาะเป็นตลาดขาขึ้นก่อน หลังจากนั้นเราพบแท่งเทียน setup อยู่ 2 แท่งครับ 2 แท่งนี้นะครับผ่านเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อเลยเนาะข้อแรกแท่งเทียนแท่งที่ 2 ต้องเป็นสีแดง ก็เป็นสีแดงจริงๆครับ ถัดมา range นะครับต้องเป็น outside bar ก็ outside bar ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ก็ผ่านเกณฑ์เหมือนกันครับ ปิดตัวต่ำลง เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเข้าเทรดได้ด้วยวิธีเดิม Entry นะครับ ตอนที่มันปิดตัวเลย พอปิดตัวปุ๊บ เราก็เข้าเทรดรอไว้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้ง stop loss ซึ่ง stop loss เนี่ยจะใกล้จะไกลก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆถนัดครับ พอเราตั้ง stop loss แล้วนะครับ เราก็รอเพื่อที่จะ take profit ในวันรุ่งขึ้นครับ ผ่านไป 1 วันนะครับ ในวันรุ่งขึ้น จบวันปุ๊บ ราคาก็ขึ้นมา เราก็ได้กำไรเหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่ามันกลายมาเป็นแท่งสีเขียว บริเวณนี้นะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ย reward ที่เราได้รับเนี่ยมีค่ามากกว่า risk ที่เราเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่ RR ในที่นี้ก็จะประมาณ 1.5 ต่อ 1 ครับ ไม่ได้มีโอกาสได้แบบนี้ในทุกๆเทรดนะครับ ถ้าเพื่อนๆย้อนดูในตัวอย่างแรกเนี่ย จะพบว่า RR ของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 1 อีก ซึ่งในตามหลักแล้วเนี่ยเราไม่ควรเข้าเทรด เพราะว่ามีโอกาสขาดทุนในระยะยาวได้ครับ ตัวอย่างที่ 4 นะครับ ตัวอย่างถัดมา เป็นตลาดขาลงมาก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เกิดการกลับตัวสั้นๆ แล้วก็สร้าง formation อยู่ 2 แท่งครับ แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 นะครับ หลักการเหมือนที่ผ่านๆมาเลยเนาะ แท่งที่ 2 จะต้องเป็นสีแดงครับ ถัดมานะครับจะต้องเป็น outside bar ก็ outside bar จริงๆครับ และนะครับจะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ปิดตัวบริเวณนี้ low อยู่บริเวณนี้ครับ ปิดตัวต่ำกว่าจริงๆสำหรับเทรดนี้นะครับ เราก็จะเข้า entry เมื่อจบแท่งเทียนแท่งที่ 2 นั่นก็คือบริเวณจุด close บริเวณนี้ครับ entry แล้วนะครับ เราก็จะตั้ง stop loss เนาะและนะครับ เนื่องจากว่าแท่งเทียนแท่งที่ 2 เนี่ย มีไส้เทียนที่ยาวมาก เพราะฉะนั้น stop loss ของเราก็จะอยู่ไกลมากครับ จะต้องอยู่ต่ำกว่าจุด low ของแท่งเทียนแท่งที่ 2 และนะครับ เราก็จะรอ take profit เมื่อมันปิดตัวเราได้กำไรครับ ดูเผินๆนะครับ มีโอกาสได้ RR เนี่ยน้อยมาก เนื่องจากว่า risk ที่เราเสี่ยงเนี่ยมีขนาดใหญ่มาก ถ้าอยากได้ RR สวยๆ เราจะต้องปิดตัวสูงมากๆครับ พอลุ้นนะครับผ่านไป 1 วัน ราคาปิดตัวเยี่ยมเลยครับ ราคาเนี่ยแทบจะไม่ลงมาเลย ราคาก็พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง ตอนจบนะครับ อยู่สูงกว่าตอนเข้ามากเนาะ เราก็ได้กำไรไปเต็มๆครับ ตัวอย่างที่ 5 นะครับ จะเป็นกรณีพิเศษเนาะ พิเศษยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เราเห็น setup ของแท่งเทียน 2 แท่งครับ ในรูปแบบเดิมๆเลยเนาะ ขั้นแรกนะครับ แท่งเทียนแท่งที่2เนี่ยต้องเป็นสีแดง ถัดมานะครับเป็น outside bar ก็ outside bar เหมือนเดิม และสุดท้ายนะครับ จุดปิดเนี่ยจะต้องอยู่ต่ำกว่าจุด low จุดปิดของแท่งที่ 2 ต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ครับ ถือว่าผ่านเกณฑ์ พอผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าเทรดได้ จุด entry ของเรานะครับ จะอยู่บริเวณที่ปิดตัวของแท่งเทียนแท่งที่ 2 นั่นก็คือบริเวณนี้ครับ stop loss นะครับ ก็ต้องตั้งเหมือนเดิมเนาะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ในที่นี้จะขอตั้งไว้ไกลนิดนึงครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะรอ take profit เมื่อปิดตัวแล้วได้กำไร พอรอถัดมาครับในวันที่ 3 ปรากฏว่ามันปิดตัวเนี่ยแล้วไม่ได้กำไรครับ เปิดตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาเนี่ยทำท่าว่าจะได้กำไรขึ้นไปก่อน แต่สุดท้ายไม่ไหวครับ ผู้ขายนะครับดันราคาลงมา แล้วก็ปิดตัวเนี่ยที่ต่ำกว่าเดิม เพราะฉะนั้นจุดนี้เราจะยังไม่ขายครับ ราคาเนี่ยยังไม่ได้กำไร และนะครับมันยังไม่ชน stop loss เพราะฉะนั้นเราจะถือ position รอต่อไปครับ รอวันรุ่งขึ้น หรือว่ารอแท่งถัดไป ว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่า และนะครับเมื่อเรารอต่อมาอีก 1 วัน entry กับ stop loss เนี่ยเป็นจุดเดิม entry ก็ entry มาตั้งแต่วันก่อน stop loss ก็ไม่ได้ขยับเนาะอยู่ที่เดิมเลย รอนะครับในวันที่ 4 ปรากฏว่าราคาเนี่ยกลับตัวครับ จากแท่งสีแดงกลายมาเป็นแท่งสีเขียว จุดนี้นะครับเราได้กำไรแล้ว เนื่องจากว่าเรา entry ที่เส้นสีฟ้าครับ แต่ราคาเนี่ยพอมันจบวัน มันอยู่สูงกว่าเส้นสีฟ้า เราก็สามารถ exit ได้ครับ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้ถึงแม้ว่าวันที่ 3 เนี่ยจะยังขาดทุน แต่มันยังไม่โดน stop loss ครับ เราก็จะอยู่ต่อ จนนะครับถึงวันที่ 4 ราคาพุ่งขึ้นมาใหม่ เราก็ได้กำไรครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ที่มันได้ผลเนี่ยก็คือ setup แบบนี้เลยครับ เพื่อนๆนะครับจะเห็นแท่งเทียน 1 2 เหมือนเดิมเนาะผ่านเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อครับ แท่งที่ 2 เป็นสีแดงผ่านเกณฑ์ แท่งที่ 2 เป็น outside bar ก็ผ่านเกณฑ์ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ แท่งที่2เนี่ยจะต้องปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ซึ่งก็ผ่านเกณฑ์อีกเหมือนกันครับ ราคาเนี่ยลงมาปิดตัวต่ำกว่า เราก็เตรียมตัวเข้าซื้อได้ เข้าซื้อนะครับที่จุด close หรือว่าจุดปิดตัวของแท่งที่ 2 ครับ พอเราเข้าซื้อปุ๊บ เราก็ตั้ง stop loss เนาะ ตั้งเหมือนเดิมเลยครับ ขยับลงมาสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะรอ take profit ครับ ผ่านไป 1 วันนะครับ ราคาไม่เป็นใจครับ ราคาเนี่ยพยายามที่จะปิดบวก แต่ว่าสู้แรงขายไม่ได้ครับ สุดท้ายนะครับลงมาปิดตัวต่ำกว่าเดิม แต่ด้วยเหตุผลเดิมครับ เรายังไม่ได้กำไร และยังไม่ชน stop loss เราก็จะถือ position รอต่อไปอีก 1 วันครับ พอรอถัดมานะครับอีก 1 วัน ราคาเนี่ยได้กลับตัวครับ กลายมาเป็นบวก เพราะฉะนั้นพอราคาเป็นบวก เทียบกับตอนที่เราเข้าซื้อ เราก็ปิดเทรด แล้วก็ได้กำไรไปครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัวอย่างของเทรดที่ได้กำไรเนาะเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันครับ ประมาณ 50-55%เท่าที่ผมได้ลอง backtest ดู แต่นะครับผมขอแชร์ตัวอย่างที่มันไม่ได้กำไรครับอยู่ 2 อันเนาะนั่นก็คือตัวอย่างนี้เลยครับ เป็นตัวอย่างที่ราคาพยายามจะขึ้น แต่ว่าไม่รอดครับ เริ่มจากทางซ้ายมือก่อนนะครับ ทางซ้ายมือเนาะถ้าเพื่อนๆดูไล่ลงมาเนี่ย เพื่อนๆจะพบว่าแท่งเทียน setup ของเรานะครับ ก็คือ 2 แท่งนี้ ตามเกณฑ์เลยครับ แท่งที่ 2 เป็นสีแดง เป็น outside bar แล้วก็ปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ครับ พอ setup ผ่านทั้ง 3 ข้อนะครับ เราก็จะเข้าซื้อเนาะตอนที่มันปิดตัว และนะครับเราก็จะตั้ง stop loss ให้มันต่ำลงมาครับ แต่เห็นไหมครับ วันที่ 3 ครับ วันรุ่งขึ้น มันปิดตัวนะครับ ลงไปไกลมาก ทะลุ stop loss ลงไปเลยครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันครับ เป็น 2 แท่งแรกนะครับ สีแดงติดกัน พอมาเจอแท่งที่ 3 ครับ ก็ยังเป็นตลาดขาลงอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสขาดทุนค่อนข้างบ่อย ถ้าเราเจอ setup แบบนี้ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านขวามือเกิดไม่บ่อยเท่าทางด้านซ้ายมือ แต่ก็มีโอกาสที่ทำให้เราเจ็บใจได้ครับ ถ้าเรามองหานะครับแท่งเทียน setup เนี่ยจะพบว่าเป็น 2 แท่งนี้เนาะ แท่งที่2นะครับเป็นสีแดง เป็น outside bar แล้วก็ปิดตัวต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตั้ง stop loss พอวันที่ 3 ครับ ราคาเนี่ยลงมา แต่ยังไม่ชน stop loss และยังไม่ได้กำไร เพราะฉะนั้นเราจะถือต่อไปอีก 1 วันครับ พอถึงวันที่ 4 ครับ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือในระหว่างวันเนี่ย ราคามันจะขึ้นขึ้นลงลง และสุดท้ายนะครับ มันลงไปชน stop loss ก่อน นั่นหมายความว่าเราจะออกจากเทรดครับ พอเราออกจากเทรด รอไปสักพักหนึ่ง กลายเป็นว่าราคาเนี่ยเด้งกลับขึ้นมา แล้วก็ปิดตัวแบบได้กำไรครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เจ็บใจมากๆครับ ราคาเนี่ยไปชน stop loss ก่อนที่จะปิดตัวแล้วได้กำไร เพราะฉะนั้นเทรดนี้ก็ถือว่าเป็นเทรดที่ผิดพลาดครับ เพราะเราต้องยอม cut loss ก่อนที่เราจะ take profit ครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือระบบระบบหนึ่งที่คุณแรลลี่เขาใช้ครับเมื่อนานมาแล้ว จะสังเกตว่า setup เนี่ยเป็น setup ที่ง่ายๆ เพื่อนๆสามารถไปประยุกต์ใช้เขียนโค้ดได้ และสามารถเอาไปลองให้ robot เทรดได้ครับ เท่าที่ผมลองมากับสินทรัพย์บางตัวเนี่ยย้อนหลังไปประมาณ 10 ปีครับ ระบบระบบนี้มี win rate อยู่ที่ประมาณ 55-60% แต่ว่านะครับกำไรที่ได้เนี่ยมันน้อยไปหน่อย เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการปรับค่าบางส่วน อาจจะเอา EMA มาใช้ อาจจะเอา RSI มาใช้ช่วยได้ครับ แต่ถ้าทำตามแบบดั้งเดิมที่คุณแรลลี่คิดเนี่ย มันได้กำไรก็จริงครับ แต่ได้ไม่คุ้มเหนื่อยครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ